สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถราคาหลักหมื่น เข้ามาใหม่ นะคะ ช่วงนี้แฟนตัวยง FC ป๋าบอกป๋ารถหลักหมื่น มาบ่อยๆหน่อย มี plan จะซื้อกันหลายท่านนะคะ ก็เอาใจแฟนตัวยง <laughs> ก็คันนี้เป็น Mitsubishi New Lancer นะคะคันนี้ปี 2007 รถมือเดียว ประกันชั้นหนึ่งยังเหลือ ไม่ถ้าเรื่องสภาพก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่าถ้ารถ ไม่ดีเนี่ยมันต่อประกันชั้นหนึ่งมา ไม่ได้ตลอดนะคะบางทีก็ดูประวัติรถด้วยเนาะการต่อ ปีลึกขนาดนี้จริงๆมันเอาไปต่อไปได้แล้ว เป็นไงป๋าคันนี้
อันนี้เจ้าของเก่า เป็นทหาร เกษียณแล้วนะครับ อายุ 70 กว่าแล้ว ใช้ดูแลดีครับใช้คนเดียวเลย ตรงๆว่าใช้คนเดียวดูแลดี อันนี้เนาะ ก็อยากให้คนได้ไปก็ไปดูแลต่อ สวยเลย
ภายในเป็นเบาะผ้าเนาะ
เป็นเบาะผ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามชมดูนะคะว่า จะสวยขนาดไหน